นะฮะเนสที่เขาประกวดเดอะสตาร์นี่จะบอกว่าบอกเขาสัญญากับพ่อแม่เลยพ่อแม่ถ้าผมติดเนี่ยห้ามกินเหล้าห้ามสูบบุหรี่ปรากฏว่าติด
ครับใช่ครับ
เดอะสตาร์ทำตามที่คุณสัญญาไหมเอ่ย
ใช่ทำตามสัญญาครับ
เรียบร้อยมีอะไรจะฝากบอกคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนๆไหมครับ
ใช่ ก็อยากให้คุณพ่อแม่ ก็ติดตามดูลูกแล้วก็ลูกจะทำให้ดีที่สุดครับแล้วก็เพื่อนๆทุกคน ก็พวกเราจะทำให้ดีที่สุดเนาะครับ
น้องๆครับขอบคุณมากที่แวะมาขอให้โชคดีแล้วเราเจอกันเร็วๆนี้อีกครั้งหนึ่งจะเป็นอะไรยังไงยังไม่บอก
และพวกเขาทั้ง 8 คนก็ยังต้องเดินทางไปเปิดตัวกับสื่อมวลชนแขนงอื่นๆอีก อย่างหนังสือพิมพ์และนิตยสารอีกหลายฉบับ
เบียดกันนิดนึง5 4 3 2
พี่ไปถามแก๊งผู้หญิงมาแล้วเขาบอกว่าพี่แอมทำหน้าแย่ได้
เล่นกันอย่างนี้นะครับ
โชว์หน่อยนิดนึง
นิดนึงใช่ไหมไม่ต้องถึงกับคลาน
ค่ะ
เอ้ย สวัสดีครับ
เนาะโอ้
พี่ใครหล่อสุดครับพี่
โอ้ยหล่อทุกคนแหละมันคนละสไตล์
อ๋อ สวยแล้วพี่
สวยทางด้านแหละอย่างน้อยก็สวยกับเราอ่ะเรามันแก่แล้ว เดี๋ยวเจอกันในวงการนะเดี๋ยวเจอกัน ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ในวันอาทิตย์หน้าผู้แข่งขันหนึ่งคนที่มีคะแนนโหวตน้อยที่สุดจะเป็นคนที่ไม่ได้ไปต่อครับ ถ้าไม่อยากให้เป็นคนที่คุณรักคนที่คุณเชียร์แล้วก็ส่งคะแนนมาให้พวกเขาได้ครับทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขของผู้แข่งขันหลังจากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อและใครจะไม่ได้ไปต่อขึ้นอยู่กับคะแนนของท่านผู้ชมเท่านั้นครับ นอกจากรายการโทรทัศน์แล้ว พวกเขาทั้ง 8 คนยังได้รับเชิญให้ไปออกรายการวิทยุต่างๆ มากมาย เช่น Greewave 106.5
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เห็นปีนี้แล้วรู้สึกว่าน่าจะต้องมันเนาะจริงๆ มีแต่คนพูดว่าปีนี้ให้รอดูให้ดีครับ เพราะว่าแต่ละคน มีความเป็นเดอะสตาร์อยู่ในตัวสูงมากตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว ก็คือแค่ฟังตรงนี้ก็รู้แล้วว่าร้องกันดีมาก แล้วแต่ละคนก็แบบ ตายแล้วดู มีออร่าในตัว
ตามมาด้วย Hot 915
มากันแล้วฮะทั้ง 8 ท่านเลยฮะกับ The Star ค้นคว้าคว้าดาวปี7นะครับนี่ตรงนี้ตอนนี้เห็นบอกว่าได้อยู่บ้านร่วมกันแล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างฮะ
สนุกมากสนุกค่ะ
กันมันเป็นครอบครัวเดียวกันเลย
งั้นเมาส์ก่อนจะปล่อยตัวนะเพราะวันนี้ก็มาทักทายกันเล็กน้อยๆนะเพื่อนๆครับตูมตามเป็นคนยังไงครับ
ชอบพูดภาษาอีสานครับ
แต่เรื่องของเขาคือทำหน้าเกาหลีครับ
อ๋อ
หน้าเกาหลี
ไหนท่านไหนท่านยังไง น่ารักดีนะน้องแอมน้องแอมยังไงครับ
ให้ดีนะอันนี้มีฉายาครับมีฉายาครับ
ฉายาอะไรครับ
ดีเลยครับ
ดีเลยเขาจะช้าๆ
ตื่นมาก็ต้องมองทุกอย่างให้รอบๆประมาณ15
ใครเรียก
มองค้างครับ
ตัวค่ะ
เหมือนเป็นอัมพาต แล้วค่อยลุกไปอาบน้ำครับ delay ทุกอย่างครับจะกินข้าวก็ delay ทุกอย่าง
มันเป็นช่วงกำลังตื่นก็ต้องปรับตัวอะไรเล็กน้อย
คือแบบเวลาเรียกก็แบบไม่ค่อยได้ยินพี่แอมก็ไม่
ต้องแบบเขย่าค่ะถึงจะ
เอามาเลข6ครับน้องนนท์น้องนนท์น้องนนท์
โนตค่ะ
โนตก็ใช่
ยังไง
อารมณ์ศิลปินแบบศิลปะชอบวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาทุกคนมาเป็นแบบหมดเลย
ทุกคนจะโดนพี่โนตวาดรูป
นี่เขาฟังแบบ เขียนใช่ไหมอ่ะถัดมาหมายเลข7ครับ
มุกแป๊กค่ะ
มุกแป๊กมาก
มุกแป๊กค่ะ
มุกแป๊ก
มุกสิ
อยากเล่นมุกเก่าแบบว่า มุกมาราคาแพงเล่นไม่ได้ค่ะ
แป้ง
ยังไม่ได้ประมวล
อ่ะถามกันต้นไปสุดท้ายครับเนสครับเนส
ของบ้าน
อย่าพี่ใหญ่
อันนี้เป็นพี่ใหญ่ฝั่งหญิงแล้วกันอันนี้พี่ใหญ่ฝั่งชาย เดียวแล้วชัดเจนยังไงครับคนนี้
เป็นคนกวนครับกวนมาก
เป็นคนที่
เป็นซื่อๆครับ
แปลกเล็กๆตาใสเลยอะไรเงี้ย
เป็นคนที่ยังยิ้มอยู่ได้ค่ะ
ยิ้มอยู่ได้
ยิ้มอยู่ได้ เหมือนรำคาญเราเลยยิ้มอยู่ได้
แต่โดนอะไรอย่าโดนว่าจะโดนครูเขาติอะไรก็
ยิ้มสู้ไป
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับสู้ๆทุกคนครับ
คลื่นสี 97.5
ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าวันนี้เราได้รับเกียรติจากโอ้โหต้องบอกว่าเป็นดาวรุ่งดวงใหม่ๆทั้งนั้น
พุ่งแรง
ครับผม
โค้งเลย
ใช่แล้วครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับ8 The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปีที่ 7 ครับ
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่าเป็นพี่ใหญ่สุดนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าแก่สุด เขาจะโกรธแล้วไหม เล่นนะครับเป็นพี่ใหญ่
คือยังไม่แก่ค่ะคือมีพี่เนทแก่กว่าค่ะเพราะว่าเดือน ก่อนหนูค่ะ
รีบโยนสุดฤทธิ์
มาสมัครครั้งนี้นะครับทำไมเอ่ยทำไมถึงเราถึงมาสมัคร
คือกวางชอบมาตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่าดูตั้งแต่รุ่นแรกเลยค่ะจนปีที่แล้วแล้วก็อยากเป็นตัวเองบ้างอยากได้อยากมีที่ตรงนั้นที่ให้เรายืนนะคะ
ไปกันที่สาวสวยอีกหนึ่งคนเขาบอกว่าน้องซินวี่เนี่ยอายุน้อยที่สุดในเดอะสตาร์ครั้งนี้เลย
ใช่ค่ะอายุ15ค่ะ
ขอพิเศษกับคนอื่นนิดนึงอยากฟังเสียงนะรู้สึกว่า ต้องฟังเสียงเอามาสักเพลง
ได้ยินกิตติมศักดิ์มา
ใช่
Don't
Take me close one mother, I don't wanna hurt anymore. Stay in my arms if you dare. Must I imagine you there?
โอ้โห ผมขนลุกแล้วนี่เรื่องจริงครับ โอ้อลังการงานสร้างมากมากันที่คนนี้ตอนแรกชื่อนี่เหมือนจะผู้หญิงเล็กๆ แต่ผมเป็นผู้ชายชายหนุ่มหน้าหล่อเหมือนเป็นพระเอกหนังซีรีส์เกาหลีอีกหนึ่งคน
ครับผม โอ้
นะครับน้องแอมนั่นเอง
<laughs> ครับ
ได้ข่าวปีที่แล้วแอมก็มาประกวดเดอะสตาร์แล้วแต่ว่าพลาดหวังไปแล้วก็ไม่ยอมแพ้มุ่งมั่นกลับมาใหม่ได้
ครับผม ครับผม จริงๆประกวดตั้งแต่เดอะสตาร์5แล้วครับ
คือพลาดไป2 ปี
2 ปีครับ
ถือว่าค่อยเดินตามความฝันตัวเองทีละเล็กทีละเล็กค่อยๆคว้าดาวไปเรื่อยๆเนอะก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะครับก็กลับมาได้สำเร็จแต่แอบรู้ว่าจริงๆตอนแรกๆคุณพ่อคุณแม่ไม่สนับสนุนด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
แล้วทำไมไปยังไงมายังไงตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ยอมแล้วฮะ
<laughs> ครับก็คือพ่อแม่อยากให้ตั้งใจเรียนมากกว่าเหมือนกับใครอีกหลายๆคนแต่ว่า
ใช่ใช่เพราะว่าเรียนอยู่นิติศาสตร์จุฬาด้วย
ครับผม
ครับผม
ก็คือ แอมว่าเขาคงเห็นถึงความพยายามความมุ่งมั่นแบบแอมก็บอกเขา หลายหลายทีแล้วว่าแบบเอออยากได้จริงๆเป็นแบบฝันที่อยากได้มากที่สุดในชีวิต
อืม
แล้วก็พยายามทำให้เขาเห็นแล้วก็ตอนนี้เขาก็
โอเคครับ โอ้
คิดว่า
น้องอย่าพูดให้พี่สะเทือนใจครับผมพูดด้วยน้ำตาคลออยู่ในเบ้าครับคุณผู้ฟัง
รู้แล้ว ครับผม
บอกว่านี่มันออกมาจากหัวใจผมคุณพ่อคุณแม่เห็นไหมผมทำสำเร็จแล้วอีกหนึ่งสาวสวยที่ต้องบอกว่าแต่ละคนมองว่าเขาเนี่ยเป็นฝาแฝด
ครับ
คนละคุณพ่อคุณแม่
โห
ใช่ไหมฮะกับอะไรนะเต้ยจรินพร
โอ้โห
โอ้ไม่อะค่ะพี่เต้ยเขาโอ้โหสวยมากค่ะหนูตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
ที่สำคัญแอบรู้มาว่าคล้ายๆกับซินวี่ก็คือว่านดเนี่ยมีความสามารถร้องเพลงได้หลายภาษาเลย
ค่ะ
แนวเพลงที่ชื่นชอบมากที่สุดเป็นแนวไหนถ้าสมมติว่าได้เป็นเดอะสตาร์หรือว่าได้ออกอัลบั้มเนี่ยเราจะร้องเพลง
ก็คงเป็นแนวแบบสบายๆฟังแล้วอารมณ์ดีอะไรเงี้ยค่ะ
ไหนๆสบายๆอารมณ์ดีมาสักเพลงสองเพลงเลย
ปล่อยให้หัวใจ ลืมวันที่เศร้าใจเรื่องที่งมงายทิ้งมันออกไป เสียที นี่
โอ้
สบายไหมคะ
มืออาชีพอ่ะ
และรายการแฉแต่เช้าทางคลื่น 94 EFM
เอาละครับและขอต้อนรับเดอะสตาร์7ทั้ง8ท่านครับสวัสดีครับ คุณยุทธนาเบื้องกลาง
ครับผม
ปกตินี่อยู่ในกรุงเทพอยู่แล้วหรือเปล่าจ๊ะ
อ๋อเพิ่งเข้ามาเรียนในกรุงเทพครับ
เพิ่งเข้ามาในกรุงเทพได้ปีหนึ่ง
ปีแรก
เคยไปสมัครอะไรมาก่อนไหมก่อนที่มาที่นี่
ก่อนหน้านี้เคยเป็นร้องเพลงลูกทุ่งครับ
เคย ปัจจุบันที่บ้านทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้คุณแม่ขายแหนมครับแหนมสดเป็นแหนมแล้วก็มีแคบหมูอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อขายแหนมขายแคบหมูอะไรอย่างนี้รายได้ทุกวันก็โอเคอยู่
ไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าขายของที่บ้านไม่ค่อยดีเลยครับ
น้องแอปเปิ้ลตอนที่พี่ดูข้อมูลหนูอยากจะสร้างฐานะให้ครอบครัวตัวเอง
ค่ะ
อายุหนูเท่าไหร่ลูก
16ค่ะ
16หนูคิดจะสร้างฐานะให้ครอบครัวตัวเอง
ก็อยากแบ่งเบาภาระแม่ค่ะเพราะว่าแม่หาเงินคนเดียวค่ะ
นี่เด็กอายุ16นะฮะมากำลังจะนั่งสัมภาษณ์เด็กอายุ16ครึ่งหนึ่งของชีวิตมดดำฉัน30กว่าฉันยังคิดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ไม่ได้เลย จูเนียร์
ครับ
นี่เป็นคนจังหวัด
เชียงรายครับ
เชียงรายเชียงที่บ้านทำอะไรครับ
ขายตุ๊กตาครับ
มีชื่อเสียงพอสมควรในจังหวัดเชียงราย
ก็เพราะอยู่ในตัวเมืองด้วยครับก็เลย เป็นร้านขายส่งด้วยครับ ก็เลยส่วนใหญ่เขาก็จะ
นี่คือเวลาพูดสำเนียงยังแม้วๆอยู่เลยนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งความหวังคุณคืออยากจะเจอแม่สักครั้งหนึ่ง
ครับ
ในชีวิตไม่เคยเจอแม่
ก็ เคยตั้งแต่แบบตอนเด็ก3 ขวบเนี่ยแบบ ก็เจอแต่ว่าจำหน้าไม่ได้ครับ
จำหน้าแม่ไม่ได้
ครับ
วันนี้คุณจะได้เป็นที่หนึ่งที่สองที่สามไม่รู้
ครับ
ถ้าวันนี้แม่ของคุณกำลังพี่เชื่อว่ารายการของพี่เนี่ยคนดูเยอะคนฟังเยอะมาก
ครับ
หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นแม่ของหนู
ครับ
ถ้าเกิดเขากำลังฟังอยู่เขากำลังได้ยินอยู่ หนูอยากจะพูดอะไรกับเขาลูก
ก็อยากฝากเชียร์ด้วยครับคือ ถ้าเกิด มาเจอได้ก็ดีครับก็คือไม่ได้เจอตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยครับ
แล้วหนูจะจำเขาได้ไหมนี่คือแม่ของหนูเพราะหนูเห็นครั้งสุดท้ายคือตอน3 ขวบ
ก็คงจำไม่ได้ครับเพราะว่า จำไม่ได้
เขาอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่มานั่งดูหนูอยู่หนูถ้าสมมติว่าเนี่ยเขาได้ยินอะไรหนูเขากำลังฟังหนูอยู่เขากำลังได้ยินหนูอยู่เนี่ยหนูอยากจะพูดอะไรกับเขาลูก
ก็ ขอกำลังใจก็ ถ้ามาเชียร์ผมได้ก็ดีครับ
อยากให้แม่มาเชียร์หนู
ช่วงหน้าเราจะกลับมาติดตามผลงานชิ้นสำคัญของพวกเขาทั้ง 8 คนนั่นก็คือมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อดาวดวงนั้นและขอบอกครับว่าวันนี้ผมนำมาให้ชมกันแบบเต็มๆเลยทีเดียวอดใจรอสักครู่เดียว มีอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่พวกเขาทั้ง 8 คนต่างรอคอยนั่นก็คือการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอร่วมกันในเพลงเพื่อดาวดวงนั้นซึ่งเพลงนี้ 1 ปีจะมีเพียงแค่ 8 คนเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ร้องครับบรรยากาศของการถ่ายทำจะสนุกสนานแค่ไหนมิวสิกวิดีโอออกมาจะอลังการตื่นตาตื่นใจสวยงามขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปชมเลยครับ
ดีใจครับผมชอบนะครับเพราะว่ามันเป็นผลงานชิ้นแรกครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบมันสำคัญมาก
มันเป็น MV ตัวแรกของเรากว่าเราจะมาถึง ขนาดนี้ก็มันก็ยากมากเลย
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมากๆเลยค่ะตอนแรกตื่นเต้นมากๆดีใจ อยากถ่ายไง
ชีวิตนี้ไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้เลย
รู้สึกแบบ เราได้ถ่าย MV แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีค่ะแบบวันหนึ่งเราได้มาทำตรงนี้อย่างถ่ายภาพนิ่งหนูก็ฝันมานานว่าเอ้ยอยากเป็นนางแบบอะไรแบบนี้หนูก็ได้ไปทำพอยิ่งมาเป็นถ่าย MV เราก็เคยอยากถ่ายมานานแล้วค่ะแล้วอยากเป็นนางเอก MV จะเป็นได้ไหมอะไรแบบนี้แต่กลายเป็นว่าเราเป็นคนที่มาช่วยประติดประต่อเรื่องใน MV กลายเป็นเราเองที่ร้องเพลงนี้แล้วก็เล่น MV นี้ด้วยอะค่ะ
ผมเป็นคนแรกที่ได้ถ่ายคนแรกเลยครับ
ฉันจะไม่ยอมแพ้ จะหนักหนา เพียงใดก็จะรักมัน
ผมก็ไม่รู้ทำตัวยังไงครับ ก็เต้นเต้นโยกโยกบางทีก็เกินไปเขาบอกอ๋ออย่าเอาหน้ามาเกินนะ
คือเมื่อกี้เรา ยังเยอะไป คือ move ได้แต่อย่าเข้ามาเยอะมาก
ให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว